หลาย
สวัสดีครับช่องพ่อหลอด
พอยุดนี่แล
ขอ
ลำเพลิน
้ว
คนหนึ่งขอคนหนึ่งศิลปินนะเป็น
Official ครับ
พอได้เถ่ายังน้อยเนาะพ่อเนาะ
ศิลปิน อาวุโส ที่เป็นหัวหน้า
อันนี้ละพ่อยุดนี่ละ
มา คนไหน
ใกล้ๆเลยจะได้รู้ว่า
ขอ ขอเก้าอี้ให้พระอาจารย์ด้วยพระอาจารย์จะบวงสรวง เป็นพิธีกรเองบวงสรวงเองเทศเองเรียนเอง มา ตั้งไว้นี่ข้างหน้า
มันตามเอามันตามใจมันอยู่
เออ เอาผู้ใดผู้ใด ผู้ใดเถ่าผู้มู
ไม่มีใครยอมรับ
ใครใครอาวุโสสุดมีบารมีสุดแม่ติ๋มแม่ติ๋มแต่แม่ติ๋ม มามามาอีหล่ะแทนบอดโจ เอ่อขอ ใบสีพญานาคที่เตรียมเอาไว้ นะ ขอใบสีพญานาคที่เตรียมเอาไว้แล้วก็ที่ เอฟ ซี เต่าน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิงได้ฝากมาให้ เนาะเดี๋ยวกันเด้อยืนอยู่นี่ก่อน ว่าต้องถอดมันดอกเป็นเป็นพิธีการกลางที่เรียกว่า
ลูกสาวพามาพาลูกสาวมา บวงสรวงครับ
เอ่อ คล้ายๆกับราชพิธีพอต้องถอดอยู่อนุญาตเพิ่นสูงอยู่ ขอขอใบสีขององค์อิงมาให้เนี่ยเขาของวัดโจเด้อ อันตัวเป็นเลขศูนย์นั่นน่ะ ผู้ชายคนหนึ่งขอผู้ชายคนหนึ่งลูก เอาใครผู้ชายคนหนึ่ง ไม่เอาศิลปินที่แต่งชุดนำมาเลย ขอเจ้าหน้าที่เชิญ อ่าเทียนชนวน เอาจริงนี่นี่เอาจริงไม่ได้เอาเล่น เอออันนี้ตัวแทนบอสโจ น้ององค์อิงอยู่ไหนลูกมานี่
เอาองค์อิงมาทางนี้หน่อยครับ
ปรารถนาเอาเด้อลูก อยากได้ยังบอองค์อิง เอาใบสีพญานาคอันเล็กทั้งหมดเนี่ยมาให้
มอสเองพามา
มาให้ศิลปินช่วยไปเชิญมาด้วย นะ ไหนล่ะเจติมเราหามาไว้ตัว ไหนเทียนชนวนอยู่ไหนเอามาอยู่นู่นอยู่บน เอามา เออเดี๋ยวเอา ลงมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ มาพี่มาพี่ลูกพี่หละ มาพี่ เออได้ล่ะใบไอใบทีพญานาคมา เอามา เอานั่งเอาที่ใบลูกแล้วก็แจกเพื่อนทุกคนถือไว้ บ่เบิดกับบ่เป็นหยังเด้อลูกเด้อน้อมใจกันเอา ขอเชิญ เดี๋ยวผู้ชายหล่อๆมาถือใบสีไว้ให้เพื่อให้เพิ่นจุดเทียน อันนี้เป็นเทียนของ พ่อโจเด้ออันนี้เป็นเทียนของพ่อโจ แล้วก็ คุณแม่เออคุณแม่เด้อเจ้าสิรวย จุดอันนี้น้องอุ้งอิงจุดอันนี้ นะ เออขอเจ้าหน้าที่มาถือไว้ให้เพิ่นหน่อย เอาจริงได้บัดนี้
ครับยูทูบเบอร์โก้ขึ้นแน่นอนครับ
เอาอัน มาลูกได้เทียนชนวนแล้วหรอบอกเอานี่ละนี่ละธรรมชาตินี่ละแก้วละ อันนี้เป็นตัวแทนของ พ่อโจยมนินถึงบ่ลูก เทียนชนวนที่มีการเป็นมุกนะอยู่ใส่ฮะ โอลาถึงบ่ นาทีถึงอยู่คนสูงรอสูงเงาเขาดีอยู่ สาธุเด้อบารมี ผู้เจ้าผู้ตาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ศาลผู้เจ้าผู้ตา ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง อุทุมพรพิสัย ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง บ้านตำบลสำโรงศาลผู้เจ้าผู้ตาแห่งบ้านหนองแก้นแห่งนี้ลูกหลานผู้ข้ามาสักการะบูชาเพื่อเป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นสิริมงคลให้แก่ศิลปินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วคณะบริหารพร้อมทั้งคณะติดตามทั้งหมดพร้อมทั้ง เอฟ ซี ทุกคนเนาะเอาจุดไม่ได้ลูกหมดติด คนอยู่สูง จุดได้หลายลูกจุดได้หลาย อันนี้ ใบสีชุดนี้ได้จากพระอาจารย์บุญชู ซื้อกับบุญชูผู้ค่ายเฮ็ด กับซื้อโชคเนาะลูกเนาะวันนี้อีน่ามากจุดตัวนี้
อันนี้พระสงฆ์
เอาทำไป เอาเทียนจำนวนยื่นให้คุณแม่ไปขออนุญาตเอิ้นคุณแม่เด้อเพราะว่าเป็นผู้ที่ อาวุโสแล้วก็เป็นนี่ตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน เออ อันนั้นให้อูอิงจุดลูก เอาใส่ละพอพอพอยืนอยู่ใส่ มันจุดเทียนร่วมไปเนี่ย จุดไปสีลูกของหนูจุดไปสี เอาเจ้าหน้าที่ถูกเด้อ สิบหกดอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนัมมา มิ ผู้ประยุทธ์ถือแทนลูกหลาน ผู้ถือ หนักเป็นตำเงินตัวแทนของหมู่พวกเด้อคอยยืนขึ้น สาธุเด้อ ข้าพระพุทธเจ้า เก็บดอกไม้ลีลา มาส่งมาคุณครูบาอาจารย์ทาน ว่าเป็นเขา หลอนได้เว้าโกดโกธา เที่ยวไปมาบอกคอง ย่องย่องยือ ทึ่งหัว ตกใจกลัวและสะท้าน ย่านใจสั่นและลงจิต หลอนว่าได้มีความผิด อันบ่ชอบ ก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์ท่าน ได้ทรงทำภายโพธ ขอให้ลุกขโทษให้ เว้นหอยแก่ผู้ข้าเทิน นะโมตัสสะแก้วอุอะเป็นที่เพิ่งพันเตไม้เพิ่งเจ้าคุณแก้วหน่วยสามขอให้เวลาหายให้หายเสียนีลีอย่าได้มาอยู่ข้างกิ้งผู้ข้าแต่อย่างใด
ตอนนี้กำลังเริ่มพิธีครับ
อย่าได้มาอยู่ข้างเคียงกิ้งลูกศิษย์ผู้ข้าแต่อย่างใด อันตนตนข้าพระพุทธเจ้าเป็นดังทานดวงปฏิจิตใจขอให้เป็นดังน้ำมันไตเมืองเกตาผมเกตกล่าวดังดอกมาลาถ้าทนมีในเฮียนตะลากระดังเกี้ยนทางไต อันวางของกรรมขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นดังเขาตอกเจ้านักป่ากวันถวยจักสุแก้วตายเยี่ยมสองน้อยขอให้เป็นดังปฐุปฏิไตบูชาแก้วประโยชน์คุณเนทน สาธุอุกาสะสักการะบูชาข้าพเจ้าขออาราธนาคุณแห่งองค์พระธัมมาสัมพุทธเจ้ามาปกเกล้าและปกผม ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายอย่าเอาอย่าเอาค้อนตีตีระฆังไปตีของเดี๋ยวลมมันจะแตก ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปกเกล้ามาปกผมขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาขออัญเชิญพระเมฆคงคามาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคมาเป็นไส้สังวานขออัญเชิญพระกาฬมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้ากระทำการสิ่งใดอย่าได้มีพูดใดภายใดมาเบียดเบียนบีชา สาธุอุกาสะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวเข้าสู่พิธีต่อครับ
ปริโต นเมตังกเมตา